บรรยากาศยามเช้าเก้าโมงครับ หัวหินของเราสวยครับ วันนี้อากาศดีครับ แดดไม่ค่อยมีครับ เพราะเหมือนฝนจะตกครับ วันนี้ทะเลเลยเงียบสงบมากครับ ดูครับ ไปติดตามชมครับ เช้าๆอย่างนี้ต้องมีร้านเดียวครับ เจ๊กเปี๊ยะครับ โคตรอร่อยครับ มีทุกอย่างครับ อาหารเช้ามีทุกอย่างครับ นมกาแฟนะครับ มีหมดครับ ข้าวมันไก่ครับ ก๋วยเตี๋ยวข้าวต้มครับ มีหมดครับ อาหารอร่อยมากด้วยครับที่นี่ ที่สำคัญโคตรถูกครับ อาหารหลักสิบเองนะครับ ร้านนี้ แล้วผมก็สั่งชามากินครับ มาแล้วครับ ต้มเลือดหมูของผมครับ โคตรเด็ดเลยครับ หอม สดสะอาดครับ ไส้เส้ยโห สดน้ำลัง ผมตะก็ โคตรอร่อยครับ ต้มเลือดหมูร้านนี้ผมให้เป็นที่สองเลยครับ วันนี้เป็นวันธรรมดาครับ คนเลยน้อยครับ ถ้าเป็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์โอ้โห ไม่อยากจะพูดเลยครับ คนโคตรเยอะ วันนี้ครับวันธรรมดาเลยคนน้อยนะครับ มามาชมบรรยากาศกันนะครับ พอกินข้าวเช้าเสร็จแล้วครับ ผมก็เดินทางมาที่วัดหัวหินต่อครับ มาสักการะบูชาหลวงพ่อนาคนะครับ เป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ ของหัวหินของเรานะครับ เป็นวัดที่เก่าแก่มากนะครับ ผมขอพรไปรอบหนึ่งแล้วครับ ได้สมหวังดังใจครับ วันนี้ผมมาขอพรท่านอีกอีกรอบครับ เพื่อที่จะได้สมหวังดังที่ตั้งใจนะครับ สิ่งไหนที่ผมทำผิดพลาดผมก็ขอโทษด้วยนะครับ บรรยากาศช่วงเช้าเก้าโมงครับ ที่วัดร่มเย็นมากครับร่มรื่นมากนะครับ มีทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาตินะครับ มาสักการะบูชาครับ หลวงพ่อนาคของเราครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศข้างในวัดกันครับ นี่รอยพระพุทธบาทนะครับ ของหัวหินเราครับ ของหลวงพ่อนาคครับ อยู่ที่วัดหัวหินนะครับ เชิญพี่น้องมากราบสักการะบูชาได้นะครับ มุมนี้โคตรอ้วนเลยครับผม ขอพร หลวงพ่อนาคครับ ติดเป็นทองเสร็จแล้วผมก็มาอาบน้ำมนต์นะครับ นี่คือดื่มน้ำมนต์ครับ แล้วก็ล้างอาบน้ำมนต์กันครับ แล้วก็มาเขย่าเซียมซีครับผม ได้แล้วครับ ผมได้เบอร์ที่สิบเจ็ดนะครับ เหมือนรุ่นน้องที่ไปด้วยกันครับ ได้เบอร์เดียวกันครับ เป็นใบที่ดีมากนะครับ แล้วผมก็เดินทางกลับบ้าน